ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการลุงสมชายสบายดีดำเนินรายการโดยดีเจตีโต้ ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการลุงสมชายสบายดีนะครับยังอยู่กับผมดีเจติโต้ผู้ดำเนินรายการแล้วก็โอนะครับเสี่ยครับพอพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญนี่นะครับมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันสำคัญซึ่งมันเป็นกฎหมายสูงสุดนะฮะของประเทศเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่ามันผ่านประชามติก็ถือว่าใช้ได้ก็ถือว่าสมบูรณ์จริงหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านประชามติขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงต่อในฐานะที่เสี่ยเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเชื้อพระองค์ชั้นสูงกำกับดูแลรัฐบาลอีกชั้นหนึ่งเนี่ยฮะมีความคิดเห็นยังไงบ้างฮะเรื่องนี้ฮะ
คนพวกนี้ยังไม่เข้าใจหลัก คณะราษฎรเนี่ย สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เขาเปลี่ยนแปลงการปกครอง เขาใช้คำว่า ระบอบรัฐธรรมนูญ อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ใช้นะ
ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ย ตามหลักคณะราษฎรแล้ว เขาจะต้องมาจากประชาชนสารพัดแต่เราไม่ใช้ รัฐธรรมนูญของเราเนี่ยเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญอีกจริงไหม
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตีความว่าขัดรัฐธรรมนูญก็ได้อะไรก็ได้ ศาลธรรมดายังแง่รัฐธรรมนูญเลย ตัดสินอะไรก็ได้ย้อนหน้าย้อนหลังสารพัดได้หมด ฉะนั้นทั้งหลายแหล่นี่มันเป็นเรื่องเล็ก เราทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เราให้มันเล่นแต่เรื่องเล็กๆเรื่องเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญไม่รัฐธรรมนูญ
ครับ
ทุกวันนี้บางคนไม่มีอะไรจะทำก็ไปเถียงเรื่องโหวตโนโนโหวตเถียงกันไป จะผ่านไม่ผ่านจะอย่างนั้นอย่างนี้จะตีความ ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี่นะ ขอโทษมันอยู่ใต้ตีเราทั้งหมด
อืม
เราจะตัดสินยังไงก็ได้ อยู่ๆศาลจะตีความบอกว่าเออไม่ต้องประชามติก็ไม่ต้องประชามติ อยู่ๆคอสอชจะประกาศม สี่สิบสี่เห็นความสงบประกาศใช้ไปเลยก็ได้จริงไหม
ครับ
เรื่องทั้งหมดนี้ มันอยู่ในเกณฑ์อยู่ในข้องอยู่ในข้อของเรา เป็นวัวเป็นควายอยู่ในข้อของเรามันจะหนีไปไหน
อื
มันจะยังไงก็ปล่อยให้มันเล่นไปอย่างมากก็โยนอะไรให้มันกัดกันเล่นเท่านั้นเองโยนของเล่นให้มันเล่นจบ
ม ค่ะแต่ว่าคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะที่จะออกมาให้ลงประชามติมันถือว่าเป็นตัวชี้วัดความศรัทธาความน่าเชื่อถือต่อสถาบันกษัตริย์เลยเนี่ยก็ว่าได้เพราะว่าคณะรัฐประหารที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้รับการแต่งตั้งจากเสด็จพ่อของเสี่ยฉะนั้นแล้ว รัฐบาลชุดนี้ก็หมายถึงว่าปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนของเสด็จพ่อของเสี่ยฉะนั้นแล้วถ้าเกิดประชาชนไปลงประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญแสดงว่าประชาชนเขาอาจจะมีนัยยะบอกว่าไม่อยากจะให้มีสถาบันกษัตริย์ต่อไปแล้วก็เป็นได้นะอันนี้ไม่กลัวบ้างเหรอฮะ
ฉันถามเธอนะไอ้ที่เธออ้างประชาชนมันใครว่าประชาชน
ก็ทั้งประเทศนะฮะ
ประเทศอยู่ตรงไหน ฉันถามเธอแล้วกันนะ ประชาชนมากลัวติดคุกไหม
ก็ก็กลัวฮะ
กลัวแล้วมันกล้าพูดไหม อย่าว่าแต่ประชาชนแม้แต่พวกนปชมันกลัวไหม
อ๋อก็กลัวกันหมดแหละฮะ
มันจะตั้งศูนย์ปราบโกงปราบโกงไปถึงก็หนีกันหมดสสสสหนีหมดกลัวจะติดคุกกันหมด ขอโทษนะฉันไม่ได้ดูถูกประชาชนนะ แม้แต่ธรรมกายที่มันข้างใครธรรมชโยมันยังกลัวเลย หลวงพ่อมันจะตายวันไหนจะติดคุกวันไหนจะดูสึกนะมันยังไม่รู้เลย เธอจะมาแข่งกับฉัน กองทัพได้พิสูจน์แล้ว กองทัพจะเป็นกองทัพที่ดีที่สุดโดยเฉพาะเมื่อรบกับประชาชนเนี่ย
ครับ
บูรพาพยัคฆ์ไม่ธรรมดาถึงจะไม่เคยรบกับศัตรูที่ไหนนะแต่มันใจถึง มันเล่นประชาชนเนี่ยหมอกไปหมดแล้วเรื่องตรงนี้เนี่ย ไม่มีปัญหา
อืม
เพราะสถาบันกษัตริย์ยังเข้มแข็งยังมีกองทัพ ยังมีศาลที่รับใช้อย่างเต็มที่
ก็ประชาชนก็คือคนที่เสียภาษีไปหล่อเลี้ยงเลี้ยงดูทั้งกองทัพทั้งสถาบันกษัตริย์อยู่ทุกวี่ทุกวันนี่แหละฮะนี่เขาก็เรียกประชาชนถ้าเกิดว่าเสี่ยมองประชาชนแสดงว่าเสี่ยเนี่ย ไม่เคารพในความเป็นมนุษย์ของคนเหมือนกันเหรอฮะ
ฉันถามเธอนะไอ้อย่างชาวนาบอกว่าเป็นคนส่วนใหญ่ จำนำข้าวสองหมื่นหมื่นห้า เราเลิกล้มโครงการมาเหลือสี่ห้าพันนี่มันบ่นอะไรเลย ไอ้ชาวสวนยาง ใช่ไหมสมัยนู้นเรียกร้องร้อยยี่สิบสมัยนี้ สามกิโลยังไม่ถึงร้อยเลย
ครับ
ก็เงียบไปหมด มันลำบากแท้ๆมันโดนหนักๆไอ้ไปเรียนต่างประเทศก็ไม่ได้เรียนเลิกกันหมดสามสิบบาทเราจะยกเลิกมันยังไม่เห็นว่าอะไรเลย แล้วมันอะไรมันกระทบขนาดนี้มันยังเฉยอยู่เลยเพราะฉะนั้นมันไม่มีประชาชน มันไม่มีหัวสักอย่างจะทำอะไรได้
อ๋อแต่ว่าณปัจจุบันนี้นี่นะฮะ มันก็มีเครือข่ายของประชาชนหลายๆภาคส่วนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะไปร่วมโหวตโนเพื่อแสดงเจตนารมณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการและอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีการอ้างถึงรัฐธรรมนูญของกรีซด้วยนะที่มีการตัดสินย้อนหลังนำเอาทหารที่มันร่วมกันก่อการรัฐประหารเนี่ยมาประหารชีวิต ตรงนี้เสี่ยไม่กลัวบ้างหรอครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าประชาชนคนไทยที่เขาตาสว่างเนี่ยเขาลุกขึ้นมาเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองสถาบันกษัตริย์ก็คือเป้าหมายแรกที่เขาจะจัดการนะฮะ
ไม่มีปัญหาหรอก มันจะกรีดมันจะพม่าแต่อะไรก็แล้วแต่ช่างมัน มันจะโหวตโนโนโหวตอย่างที่ฉันบอกให้เธอฟังนะ รัฐธรรมนูญไทยเนี่ย มันยิ่งกว่ากระดาษเช็ดก้นอีก
ทำไมครับ
เราจะฉีกทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ มีปัญหาไหม
โอ้โห
ไม่มีกี่ฉบับฉบับที่ฉบับที่ยี่สิบแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหม เธอไปยกตัวอย่างอะไรเนี่ยนะกรีกเบิร์กเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเพราะเรากำจัดตั้งแต่ต้นเหตุแล้วชูสามนิ้วก็จับชูแค่นิ้วแรกเราก็จับแล้ว
ครับ
กรีกมันไม่เด็ดขาดของเราที่เด็ดขาด ทำอะไรทำเด็ดขาดตัดไปแต่หัวลม เห็นไหม ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ออกมาขู่แล้วว่านปชห้ามตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติ
เอ้าทำไมฮะ ก็มันดีซะอีกคือมันก็มีหลายๆภาคส่วนเนี่ยเข้ามาดูแลเป็นหูเป็นตาแทน
มันไม่มีกฎหมายรองรับเอาฉบับไหนมารองรับการจะตั้งเนี่ยตั้งศูนย์ปราบเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
รัฐบาล
เอาอะไรมาปราบ
ก็ตั้งคล้ายๆกับลักษณะเป็นองค์กรเอกชนไงฮะ
มีกฎหมายรองรับไหม องค์กรเถื่อน องค์กรปราบโกงมีแล้วคือสตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินปปช
ครับ
ทุกอย่างมีอยู่แล้วผู้ตรวจการแผ่นดินตำรวจ ตามโรงพักเขาแจ้งความนั่นเขาเจ้าหน้าที่เธอเป็นใครมาตั้ง ตั้งมาซับซ้อนเกิดความสับสนวุ่นวายื
อ ม
ตัวเองอ่ะโกงสารพัดทักษิณก็โกงทำไมไม่จับทักษิณยิ่งลักษณ์ก็โกงไม่จับยิ่งลักษณ์
ครับ
มายุ่งอะไรแถวนี้
แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเลวร้ายกว่าก็คือการโกงการปล้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับเสี่ยฮะ
เขาไม่ได้ปล้นเขาเพียงแต่เข้ามาอาสาคืนความสุขจะสร้างให้มันสมบูรณ์
อืม
ในเมื่อประชาชนวุ่นวายไม่สามัคคี
ครับ
สมมุติว่าคนตีกันเธอจะเอาอะไรไปจัดการก็ต้องใช้ทหารตำรวจมีอาวุธใช่ไหม
ครับ
คุยกันแล้วไม่รู้ก็ต้องแจ้งตำรวจ ถ้าทหารไม่มาจะให้ใครมาห้าม มันไม่ฟังกันน่ะ ประชาธิปัตย์มันก็ไม่ฟัง พรรคเพื่อไทยเสื้อเหลืองเสื้อแดงสลิ่มตีกันมั่วหมดมันจะต้องมีคนเด็ดขาดเพราะพูดแล้วมันไม่ฟัง ต้องโทษไอ้พวกเสื้อเหลืองเสื้อแดงมาทะเลาะกันนี่แหละมันถึงทำให้ทหารเข้ามาปฏิวัติ
ครับ
ถ้าพวกมึงไม่ทะเลาะกันทหารจะเข้ามาได้ไหม ใช่ไหม ต้องโทษที่ต้นเหตุคือประชาชนมันทะเลาะกัน มันแพ้รู้สึกแพ้ เลือกตั้งรู้สึกเลือกตั้ง
คือผมว่ามันไม่เกี่ยวนะครับเสี่ยก็คือทหารเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการชุมนุมทางการเมืองก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการเมืองที่เขาจะแก้ไขปัญหากันไปให้มีการเลือกตั้งใหม่แค่นั้นมันก็จบแล้วถือว่าประชามติของประชาชนเนี่ย เป็นที่สุดประชาชนเลือกใครไปบริหารประเทศก็ถือว่าสิ้นสุดแต่ทำไมทหารถึงต้องขออนุญาตนะเสี่ยฮะทำไมต้องเสือกเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยทั้งที่ประชาชนไม่ได้เรียกร้องหรือร้องขอให้เข้ามาเลย
ประชาชนก็ผิด ข้อที่หนึ่งคือประชาชนทะเลาะกัน ข้อที่สองคือประชาชนเลือกผิด ประชาชนไปเลือกรัฐบาลที่อ่อนแอที่แก้ปัญหาไม่ได้
ครับ
รัฐบาลที่คุมสถานการณ์ไม่ได้ไปเลือกมาทำไม ประชาชนเองไม่หวังดีต่อประเทศไปเลือกรัฐบาลที่อ่อนแอคุมทหารไม่ได้ รัฐบาลที่รักษากฎหมายไม่ได้ก็ไม่ควรจะเป็นรัฐบาลจริงไหม ฉันถามเธอนะถ้ายิ่งลักษณ์ยังอยู่ถ้ายังชัดดาวไม่ขบถึงทุกวันนี้ไม่ชิบหายเหรอเธอต้องขอบคุณคสชนะ พลเอกยงยุทธออกมาพูดแล้ว บอกทำอะไรก็ได้ให้เศรษฐกิจมันดี คุณสุพิษศรีพิทักษ์รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจก็ออกมายืนยันว่า ธนาคารโลกบอกว่าเศรษฐกิจไทยดีให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้น
ครับ
เพราะประเทศไทยเนี่ยมีความสงบมากขึ้น ความสงบคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเธอจะเลือกอะไรระหว่างความสงบกับความไม่สงบ
คือเอาเข้าจริงนะครับเสี่ยครับคือตอนนี้เนี่ยเรากำลังคุยกันอยู่ที่ประเด็นเรื่องราวว่าการเข้ามายึดอำนาจของทหารมันไม่ถูกต้องเพราะว่าประชาชนไม่ร้องขอแล้วทหารเข้ามาแล้วที่เสี่ยพูดเมื่อกี้เรื่องอ้างเรื่องเอ่ออะไรนะเศรษฐกิจดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ คือความเป็นจริงประชาชนเนี่ยเขาตอบได้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เสี่ยได้พูดไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยกำลังจะอดตายกันอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เสี่ยบอกว่ารัฐบาลคุมกฎหมายไม่ได้คุมกองทัพไม่ได้ ปล่อยให้มีม็อบออกมาประท้วงผมว่ามันเกิดจากสถาบันกษัตริย์ที่เข้ามาวุ่นวายทางการเมืองเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเธอพูดได้ในภาวะปกติ
ครับ
ในภาวะเป็นปกติสมมติว่าคนท้องจะออกลูกอยู่ในรถแท็กซี่เนี่ยปกติไหมื
อ ม
ไม่ปกติคนท้องกำลังจะคลอดลูกอยู่แล้วเนี่ยเธอก็ต้องให้รถหมอนำ ใช่ไหม
ครับ
เธอจะไปโบกรถเมล์คลอดลูกบนรถเมล์เหรอ
มันก็คงไม่ได้ฮะเสี่ยครับ
มันไม่ปกประเทศไทยเหมือนกัน ประเทศไทยไม่ปกติใช้วิธีการปกติได้ไหม ประเทศมันวุ่นวายอ่ะ ปล่อยต่อไปมันฆ่ากันตายใครรับผิดชอบ
อื ม
การที่เดินหน้าสิบเก้ากันยาพระราชรู้ไหมสิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบเก้าเพราะวันที่ยี่สิบเนี่ยทักษิณวางแผนจะฆ่าเป็นล้าน
ครับ ฆ่าเป็นล้านเลยเหรอฮะ
ฆ่าเป็นล้าน
ฆ่าใครครับ
ไม่รู้แหละมันฆ่าเป็นล้านแล้วกัน
แล้วข้อมูลที่บอกว่าทักษิณจะฆ่าเป็นล้านมันอยู่ตรงไหนทำไมไม่เอามาเปิดเผยเพื่อที่จะ ให้ทักษิณเนี่ยมันกลายเป็นคนผิดคนเลวคนชั่วไปเลย
มันเป็นของราชการมันเป็นแผน
อ๋อ
พวกนี้วางแผนลึกลับซับซ้อนมากคนธรรมดาจะล่วงรู้ไม่ได้
ครับ
ยี่สิบกันยามันฆ่าเป็นล้านแล้วตรงที่อำนาจสิบเก้ากันยา
ครับ
ยี่สิบสองพฤษภาเนี่ยมันจะฆ่ากันเป็นสิบล้าน
เป็นสิบล้านเหรอครับ
เออแล้วยึดอำนาจยี่สิบสามจะฆ่ากันยี่สิบสองยึดอำนาจ
โอ้
เราทำเพื่อความจำเป็นนะถ้าทหารมีอำนาจจะเกิดอะไรขึ้นเธอรู้เปล่า
เกิดอะไรขึ้นครับ
บ้านมันจะวุ่นวายจะชัตดาวน์เป็นขอบจนถึงวันนี้
อืม
แล้วเธอคิดดูนะมาบุญครองไม่ต้องเปิดพอดีมันชัตดาวน์นั่น
ครับ
ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดความวุ่นวายอย่างที่เสี่ยบอกเลยฮะ
มันก็วุ่นวายเพราะนั้นปัจจุบันสงบมีการประท้วงไหม
ก็ก็มีนะฮะ
มีไหม
มีก็เห็นพลเมืองโต้กลับกลุ่มเยอะแยะมากมายล่าสุดก็กลุ่มเครือข่ายที่ดินเขาก็เดินประท้วงกัน
ไม่มีแล้วมันเว็บมันก็ทำเพื่อเป็นภาพเท่านั้นเอง
ครับ
จะไปทำอะไรได้ มาชุมนุมเป็นหมื่นเป็นแสน ยังล้มรัฐบาลไม่ได้เลย สิ่งสำคัญคือความสงบ ที่ใดมีความสงบที่นั้นมีความเจริญ
ครับ
เธอจำไว้เลยนะตรงนี้สำคัญมาก
แต่เสี่ยฮะทำไมป่า
ความสงบคือความเจริญ
ทำไมป่าช้ามันก็สงบทำไมไม่เห็นเจริญเลยฮะ
เธอรู้ไหมว่าไม่เจริญ
ก็ผมไม่เห็นไม่มีตึกรามบ้านช่องไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเลย
เธอเคยไปอยู่เหรอ
ก็เคยผ่านๆไปฮะ
เธอรู้ไหมป่าช้านี่แพงกว่าตึกธรรมดาอีกนะ
อ้าวเหรอฮะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยต่อไปเราทำคอนโดป่าช้า คนธรรมดาอยู่เนี่ยนะมันกว้างยาวเท่าไหร่ คนธรรมดากว้างศอกยาววาหนาคืบใช่ไหม
ครับ
คนตายมันเหลืออยู่นิดเดียว เหลือแค่ช่วย ประหยัดเนื้อที่มากๆเลยแล้วมันต้องทำให้ปู่ย่าตายายมันด้วย
ครับ อืมครับทีนี้เสี่ยครับมาอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นที่มีคนพูดถึงกันมากๆนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าเสี่ยเองกับพลเอกเปรมิกาเนี่ยไม่ค่อยจะลงรอยกันเลยไม่ค่อยจะกินเส้นกันจนเขาเปรียบเปรยว่าถ้าเกิดเสี่ยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์รัชกาลที่สิบปั๊บเนี่ยจะล้างเครือข่ายของพลเอกเปรมิกาให้สิ้นซากเพราะพลเอกเปรมิกาเนี่ยเคยไปพูดดูหมิ่นเสี่ยกับทูตอิลิกจีจรว่าเสี่ยไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์อันนี้จริงหรือเปล่าฮะช่วยตอบพี่น้องประชาชนคนไทยหน่อยฮะ
ฉันเห็นด้วยนะว่าฉันไม่สมควรเป็น
ครับ
มันก็ถูกเขาอะ หรือเธอคิดว่าสมควรเป็น
ผมก็คิดว่าเสี่ยไม่สมควรที่จะเป็นเลย
ก็ไม่สมควรไงแต่ฉันต้องเป็นเพราะหน้าที่
ครับ
ถ้าให้เงินกูมาให้กู กูก็ไม่อยากจะเป็นเป็นทำไม ไม่ได้คิดอยากจะเป็นนะอยากได้เงินอย่างเดียว
ครับ
ไม่สมควรก็ถูกไงพ่อฉันก็บอกไม่ใช่เป็นบอกพ่อฉันบอกเอง
อ๋อ
แม่ฉันบอกว่าไอ้เชียร์ แต่งงานในโสมนะเดี๋ยวกูไปบอกเตี่ยมึงอะบอกพ่อมึงให้เป็นให้มึงขึ้นนั่งบัลลังก์
ครับ
อ่าก็เชื่อแม่ไปแต่งงาน แต่งงานเสร็จไม่ได้เป็นก็เลยไปถามพ่อพ่อบอกอย่างมือคิดจะเป็นเจ้า มึงไปส่องกระจกดูสักก่อนนะ
ครับ
มึงไปบวชเลยไม่ต้องสึก
<laughs>
ก็เป็นเขาก็พูดเหมือนพ่อไม่โกรธเขาตรงไหนไม่เข้าใจเธอคิดยังไง
ก็ไม่รู้ก็เห็นเขาบอกว่าในหนังสือที่วิกิลีกเอามาเผยเขาบอกว่าถึงขนาดว่าต้องทำให้เสียหายไปเลย
ไม่ใช่หรอกหายก็คือเขาหวังดีต่อพระราชวงศ์ เขาหวังดีต่อส่วนรวมแล้วก็แบ่งกันแล้ว เธอไม่เข้าใจนะพ่อฉันสั่งแล้วว่าทหารนะให้เป็นคุม เป็นดูแลทหารทั้งหมด
ครับ
แล้วตอนหลังแม่ฉันมาเอี่ยวด้วยก็เลยมีปัญหาเลยมีบูรพาพยัคฆ์เนี่ยแต่มันก็ดีจะได้ตีกันไงแข่งกัน
อื
หมาสองตัวแย่งกัน
ม ครับ
ฉันเนี่ยดูแลอย่างเดียวคือดูแลตำรวจ
ทำไมฮะตำรวจเป็นองค์กรเล็กๆเองไม่ดูแลทำไมทำไมไม่ไปคุมกองทัพที่มันมีทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศอย่างเงี้ยฮะที่ใหญ่กว่านี้เยอะเลยฮะ
เธอเข้าใจผิดเธอมีญาติเป็นทหารตำรวจหรือเธอไม่มี
อ๋อก็ก็ไม่มีครับ
ตำรวจทหารต่างกันนะทหารเนี่ยเจ้านายเลี้ยงลูกน้อง
ครับ
ตำรวจลูกน้องเลี้ยงเจ้านายไง ทหารเนี่ยยักษ์ใหญ่ๆเขากินแล้วเขามาแบ่งลูกน้องแต่ตำรวจไม่ใช่ ตำรวจเนี่ยลูกน้องไปไถชาวบ้านมาส่งให้เจ้านาย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นะตำรวจนี่กินของตายครับอยู่กับกฎหมายคุมพื้นที่ทหารนี่จะกินต่อเมื่อกินงบประมาณเท่านั้น
ครับ
ทหารกินอะไรกินคือซื้ออาวุธตำรวจที่กินทุกวันเลยอาบอบนวดสารพัดถ้าเคยไปเที่ยวอาบอบนวดที่ไหนไม่ใช่ซ่องเป็นช่องหมดอะวัดพงบางรักเนี่ยเท่าไหร่เธอรู้ไหม
ครับ เท่าไหร่ครับ
ถ้าไปเปิดสถานบริการไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่คาเฟ่ต้องเสียแล้วเสียเป็นรายเดือน มาเดินเก็บถ้าใครไม่ให้มีเรื่อง บางคนเป็นชาวต่างประเทศไม่รู้เรื่องมาเปิดไม่ตายไม่ตายก็โดนยิง
อืม
ฉันถึงบอกฉันชอบไง เพราะว่าตำรวจมันอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนฉันรักประชาชนแล้วประชาชนที่ขาวๆหกๆฉันรักทุกคนนั่นแหละ
ครับ
สเปคดีๆพ่อฉันบอกว่าไอ้เชีย
อ๋อ
มึงอย่าไปยุ่งกับเสื้อเขียวนะ ตอนนั้นฉันก็จะไปมีอะไรองคลงองครักษ์ เปรมพ่อไปฟ้องพ่อบอกว่าไอ้เชียมันจะไปตั้งอะไรกองพลเรื่องมันนะ พ่อที่เรียกไปบอกว่าไอ้เชียมึงอย่าไปยุ่งเขานะนี่ของเปรมเขามึงมีอะไรก็ใช้เปรม
ครับ
ก็คุยกันดีมีเรื่องฉันก็ถามกับเปรมเปรมพ่อช่วยฉันอะ เราเนี่ยเป็น tag team เดียวกันแต่บางครั้งอาจจะทะเลาะกันบ้างเรื่องเล็กเรื่องน้อย แต่มันเรื่องเก่ามาเล่าโบราณฉันยังจำไม่ได้เลยเธอยังอุตส่าห์ตามอีก
อืม ครับก็ไม่พอดีว่ามีประชาชนคนไทยประสงค์นิกรของเสี่ยนั่นแหละเขาก็ฝากถามมาเพราะเรื่องนี้มันก็ตั้งนานแล้วแหละเขาก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เสี่ยเนี่ยไม่ได้ขึ้นครองราชย์นับเวลาปัจจุบันนี้
เธอยังไม่เข้าใจพลเอกเปรม พลเอกเปรมโบราณเรียกว่า น้ำล้างจานเผ็ดกว่าน้ำแกง
ครับ
พลเอกเปรมเป็นเจ้ายิ่งกว่าพ่อที่เธอดูดีๆนะ
จริงเหรอฮะ
พลเอกเปรมเป็นคนที่เริ่มหมอบกราบนะเธอดูเนียบๆนะ ขอโทษพลเอกเปรมที่เป็นเจ้าสบายมากและเป็นเจ้ายิ่งกว่าเจ้าอีก
แล้วทำไมไม่ยกบัลลังก์ให้พลเอกเปรมไปเลยล่ะฮะ
พลเอกเปรมเขาเสียสละเขาทำทุกอย่างเขาอยู่ในหน้าที่นี้จนได้เป็นประธานองคมนตรี เป็นรัฐบุรุษและเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้เสียดายอายุมาก
อ๋อ
แล้วก็เสียดายว่าบังเอิญว่าทั้งพ่อทั้งแม่ฉันได้หมดสภาพเลยคุมไม่อยู่
ครับ
ถ้าพ่อแม่ฉันยังดีอยู่นะปัญหาไม่มี ก็จะเรียกมาคุย ไอ้ประยุทธ์ประวิตรไอ้ป๊อกปังนะเนี่ยให้เปรมดูแลทั้งหมด
ครับ
จบตอนนี้ไม่มีคนพูด มันไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็เลยมีปัญหานิดหน่อยซึ่งกำลังเคลียร์กันอยู่แต่สิ่งที่ทำตอนนี้คือว่าทุกคนร่วมมือกัน ในการกำจัดอริราชศัตรูเธอต้องเข้าใจนะฟังไว้เลยนะ
อริราชศัตรูเลยเหรอฮะ
พลเอกเปรมไม่ใช่อริราชศัตรู
ครับ
พลเอกเปรมคือคนรักษาสถาบัน ประยุทธ์ประวิตรก็ไม่ใช่ศัตรูนะศัตรูของเราคือไอ้พวกเสื้อแดงพวกอะไรที่มันเรียกร้องเนี่ยนะ พวกทักษิณน่ะเป็นศัตรู
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราทุกคนทุกฝ่ายคือต้องช่วยกันถล่มศัตรู รวมไปถึงธรรมกายด้วย ต้องถล่มให้หมดธรรมกายทักษิณมันพวกเดียวกัน ถล่มให้หมด
ครับ
เราสามัคคีกัน จะไม่มีความแตกแยกในเรื่องการถล่มศัตรู และเมื่อศัตรูราบคาบเมื่อไหร่เราก็ตัดเสี้ยนหนามเมื่อไหร่ เราทำพื้นให้เรียบแล้วเราก็จะวางศิลาฤกษ์
อืม
เธอเคยสร้างบ้านไหม
ก็เคยสร้างฮะ
สร้างบ้านต้องตอกเสาให้ดีปรับพื้นให้ดี ตรงไหนเป็นตอไม้ต้องเอาออก ตรงไหนเป็นต้นไม้มีร่มมีรากต้องรื้อออกมีอะไรที่ว่ามันไม่ถูกก็เอาออก
ครับ
แล้วก็ปักเสาให้ลึกทำพื้นให้ดี ตอนนี้อยู่ในระยะนั้น กำลังเตรียมพื้น เพื่อสร้างสถาบันให้มันมั่นคงขึ้น ส่วนใครจะเป็นรัชกาลที่สิบไม่ใช่เรื่องใหญ่
ครับ
แล้วแต่เวลาแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส เราตกลงกันได้เพราะว่าใครมาเป็นเราก็ต้องอยู่ให้ได้
อืม
อยู่ให้ดี
ครับ
จะไม่มีการทะเลาะกันเด็ดขาด
ครับเอาละครับเสี่ยครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราก็ยังจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของสถาบันกษัตริย์เรื่องของการเมืองเรื่องของกองทัพเรื่องของความขัดแย้งกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง
สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินมั่งคั่งมั่นคงแต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของกษัตริย์ไปไกลถึงสเปน
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง